ทุกคนรู้ไหมคะว่า จุดเปลี่ยนที่สำคัญของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นับจากปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นอย่างไรบ้าง และเปลี่ยนไปทางทิศใด เดี๋ยวดิฉันและเพื่อนๆ จะสรุปใจความสำคัญให้เพื่อนๆเข้าใจมากขึ้นค่ะ สมาชิกประกอบด้วย ดิฉันนางสาวพิรลักษณ์จันทวงศา รหัสนักศึกษา ศูนย์หกเจ็ด ค่ะ
สวัสดีครับกับผมนายพิยุทธ ประสิทธิ์นุ้ยรหัส ศูนย์หกเก้า ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเกวลิน ชุมพล รหัสนักศึกษา ศูนย์แปดแปด ค่ะ
หนึ่ง บริบทสงครามเย็นและชัยชนะของคอมมิวนิสต์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สหรัฐถอนกำลังจากเวียดนามตามสนธิสัญญาปารีส เวียดนามเหนือยึดไซง่อนในในวันที่ สามสิบ เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า รวมประเทศที่สำเร็จ คอมมิวนิสต์ขยายอำนาจในอินโดจีน เวียดนาม กัมพูชา และลาว สอง ความสำคัญมหาอำนาจ เวียดนามชนะด้วยแรงหนุนโซเวียตและจีน ทั้งสองเริ่มมีความขัดแย้งกันเอง เวียดนามจึงใกล้ชิดโซเวียตมากกว่า สหรัฐผ่อนคลายความกังวล เพราะมหาอำนาจคอมมิวนิสต์แตกกันเอง เปิดโอกาสให้เสรีประชาธิปไตยยังมีพื้นที่ค่ะ สาม อินโดจีนประกอบด้วยเวียดนาม กัมพูชา และลาว เวียดนามรวมชาติเริ่มฟื้นฟูประเทศหลังสงคราม กัมพูชาเขมรแดงยึดอำนาจตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ระบอบกัมพูชาประชาธิปไตยของพลพตเกิดทุ่งสังหารมีผู้ตายตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ล้านคน ลาวฝ่ายคอมมิวนิสต์พรรคประชาชนลาว ได้อำนาจจับมือเวียดนามและโซเวียตค่ะ
สี่ เมียนมา พม่า หลังรัฐประหารปี หนึ่งเก้าหกสอง เนวินปกครองแบบสังคมนิยมทหารเผด็จการ หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ เปลี่ยนเป็นสาธารณรัฐสังคมนิยมแห่งสหภาพพม่า แต่ยังปิดประเทศและโดดเดี่ยว ห้า ประเทศหมู่เกาะภาคพื้นสมุทร มาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย บรูไน เผชิญปัญหาความขัดแย้งภายในและข้อพิพาทดินแดน บรูไนยังอยู่ภายใต้อังกฤษจนถึงปี หนึ่งเก้ แปดสิบสี่ มาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย ต้องปรับท่าทีต่อจีนและรัฐบาลคอมมิวนิสต์อินโดจีน แต่ก็ยังสกัดคอมมิวนิสต์ในประเทศตน หก ติมอร์ตะวันออก โปรตุเกสถอนตัวปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า เกิดสงครามกลางเมืองอินโดนีเซียส่งกำลังสนับสนุน ติมอร์ตะวันออกถูกผนวกเป็นจังหวัดที่ ยี่สิบเจ็ด ของอินโดนีเซีย ต่อมามีขบวนการเรียกร้องเอกราช
ฟิลิปปินส์และไทย ฟิลิปปินส์และไทยเป็นประเทศพันธมิตรที่แน่นแฟ้นที่สุดของสหรัฐในอาเซียน หลังปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เริ่มมีการลดบทบาทของประเทศสหรัฐอเมริกาลง ในประเทศฟิลิปปินส์มีการสถาปนาความสัมพันธ์กับโซเวียต จีน เวียดนาม และกัมพูชา ส่วนประเทศไทยได้รับผลกระทบจากผู้ลี้ภัยจากลาวและกัมพูชา จึงเริ่มมีการเปิดความสัมพันธ์ทางทูตทางการทูตกับจีน และเริ่มลดบทบาทของอเมริกา ถอนทหารชาวอเมริกัน และสร้างความสัมพันธ์กับเวียดนามเหนือ แปด ผลต่ออาเซียน ความตื่นตระหนกต่อคอมมิวนิสต์เริ่มทำให้ประเทศในอาเซียนมีการปรับตัว โดยมุ่งเน้นไปที่การรักษาเสถียรภาพภายใน และการสร้างความร่วมมือกันในภูมิภาค ซึ่งเป็นผลต่อการพัฒนาการของอาเซียนนั่นเองครับ สรุปนะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า คือจุดเปลี่ยนใหญ่ เมื่อคอมมิวนิสต์ชนะในประเทศแถบอินโดจีน ได้แก่เวียดนาม ลาว และกัมพูชา ต่อมาก็คือมหาอำนาจคอมมิวนิสต์ได้แก่โซเวียตและจีนเริ่มแตกแยกกันเอง ส่งผลให้ประเทศอื่นๆมีช่องทางในการปรับตัวครับ ประเทศในแถบอินโดจีนได้มีการเปลี่ยนแปลงโฉม พม่าเริ่มมีการปิดประเทศ และติมอร์ตะวันออกวุ่นวาย ประเทศในอาเซียนอื่นที่เหลือได้แก่ไทย ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย และบรูไน ได้มีการปรับความสัมพันธ์กับทั้งจีนและสหรัฐ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการรวมตัวกันนะครับ เปลี่ยนแปลงเป็นสมาคมอาเซียนนั่นเองครับ
กลุ่มของพวกเราขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ